สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวเนาะรีวิวสินค้านะครับเป็นหูฟังแบบไร้สายนะครับเป็นหูฟังบลูทูธนะครับก็จะมารีวิวนะคะว่า จะดีแค่ไหนนะครับ Lenovo นะครับ Lenovo อันนี้นะครับเป็น Lenovo นะครับเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีเป็นกล่องนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับแล้วก็จะมีตัว หูฟังที่แบบนุ่มๆครับเอาไว้เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็มีสายชาร์จให้ด้วยนะครับสายชาร์จ ลักษณะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยดีมากเลยนะครับตัวนี้ เขาจะมีบอกในเรื่องของ ตรงนี้ครับเขาก็จะมีบอกในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่ชาร์จให้อยู่ในนี้เลยอยู่ในกล่องนะครับที่เห็นไหมตอนนี้มันเปิดแล้วเพราะว่าเชื่อมต่อแล้ว ตัวนี้นะครับ มันจะมีแบตเตอรี่บอกได้เลยนะครับว่า แบตเตอรี่ที่ชาร์จอยู่ในนี้เมื่อกี้มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ สำหรับการสวมใส่แล้วนะครับว่าเราจะต้องชาร์จอย่างไรนะครับใช้วิธีชาร์จก็คือง่ายๆเลยเราก็จะมีตัวเสียบตรงนี้ครับเนี่ยครับเขาก็จะมีสายมาให้เราก็เสียบตรงนี้ชาร์จแบบชาร์จได้เลยนะครับชาร์จได้เลยเอาวิธีการฟังนะครับง่ายมาก แล้วดีเสียงคือแบบ เขาบอกบลูทูธ connect อันนี้นะครับเสียบเข้าไปปุ๊บอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับสามารถพูดได้เลยนะครับเพราะว่า test มาแล้วนะครับพ่อค้า test มาแบบ test แบบก่อนที่จะมาเอาอะไรมาขายเนี่ยคือค่อนข้างที่จะ test มากๆเลยนะครับ นี่เลย เสียงดีครับเสียงดีนุ่มเวลาฟังเพลงนะครับเบส ต่างๆหรือเสียงอะไรต่างๆแบบสุดยอดมากนะเสียงเบสเสียงกลองอะไรคือนุ่มแบบนุ่มแบบฟังแบบสะใจเหมือนเราแบบ ดีคือดีมากๆเลยครับพ่อค้าแนะนำเลยนะครับอันนี้นะครับเนี่ยสำหรับคนออกกำลังกายสายออกกำลังกายนะครับก็ ใช้ได้นะครับเวลาเราไปวิ่งออกกำลังกายหรือว่าเข้าฟิตเนสอะไรต่างๆไม่หลุดเลยไม่หลุดเลยอันนี้ใส่เต้นยังได้เลยใส่ปะผัวมาเลยปะผัวมาเลยอายใจบ่ใจบ่เห็นไหมไม่หลุด ลับลับล่อล่อน้องเราว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยเห็นไหมไม่หลุดเลยไม่หลุดเลยจริงๆ ขนาดเขย่าขนาดปกติพ่อค้าเป็นคนที่เต้นแรงมากเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับสนใจนะครับสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับหรือไม่ก็ สั่งมาทักมาสอบถามได้เลยนะครับราคาย่อมเยานะครับ บ๊ายบาย